อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปทายะจตุวิสะสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระ สหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะตุลาคมมาสัสสะเอกวีสติมังทินังวารวเสนะ วนะวุฒวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลเขตปา ติ สุภนามัสดุพระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,524 พรรษา พระรัตยุบันสมัยตุลาคมมาศทินที่ 21 วันพุธวันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขาสังคัสสะสามัคคี ติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาจะแสดงพระธรรมเทศนา ในสามัคคีคาถาเพื่อเป็นเครื่องโสดทรงองคศทาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันพระขึ้นแรม8 ค่ำเดือน 11วันนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ ได้พากันปฏิบัติความดีตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงแนะนำไว้ วันนี้จะเอานำมาธรรมกถาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงเหตุผลของความสุข ได้ปูในหมู่ชนทั้งหลายมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ได้แสดงไว้ว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ชนเป็นเหตุให้เกิดสุข แต่ความจริงการพร้อมเพรียงของหมู่ชนนี้ต้องมีเหตุมีปัจจัย ในพระพุทธศาสนาทรงแสดงพระธรรมเทศนาไว้มากที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ถึง 84,000 หัวข้อที่เราเรียกว่าธรรมขันธ์ ธรรมะทั้งหมดนั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงแสดงเพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความสามัคคีทั้งหมด วันนี้จะนำเอาหัวข้อธรรมในองค์สมเด็จพระบรมสุคตแสดงความสามัคคีในที่ปฏิบัติ มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทในข้อนี้ท่านเรียกว่าสังคหวัตถุทั้งสี่ประการ นั่นหมายความว่าบุคคลที่จะอยู่ร่วมกันให้มีความสุขต้องมีเหตุสี่ประการเข้าประพฤติปฏิบัติ เหตุสี่ประการในสังหวัตถุนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวข้อแรกว่าทานังแปลว่าการให้การหยิบยื่นโยนซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยวัตถุและปัจจัย เป็นเหตุหนึ่งให้เกิดความรักความสามัคคี ความสามัคคีจะมีขึ้นได้ก็มีความรักการเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงแสดงว่าถ้าต้องการมีความสามัคคีในหมู่ชนให้เป็นสุข จะต้องมีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันตามเหตุเขาขาดอะไรเราให้อย่างนั้นซึ่งไม่เกินวิสัย เราขาดเขาให้เขาขาดเราให้อย่างนี้จิตใจก็ย่อมเสมอกันเป็นเหตุความรักความสุขความสามัคคีเกิดขึ้น ข้อที่สององค์สมเด็จพระมหามุนีตรัสว่าปิยวาจา นอกจากจะให้ของใช้ของกินกันตามอัธยาศัยเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็กล่าวว่าต้องใช้วาจาคือพูดดีด้วย เรื่องวาจาพูดนี่มีความสำคัญมากถ้าสะดุดใจกันก็โกรธกันได้ชั้นใด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าให้กันแล้วก็ต้องพูดดีด้วยพูดเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจไม่ใช้วาจา เป็นที่ขัดเคืองซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นปัจจัยความสามัคคีส่วนหนึ่ง ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่า มานัตตะอัตถจริยา นั่นหมายความว่านอกจากจะให้ของนอกจากจะมีวาจาดีแล้วก็ช่วยเหลือการงานระหว่างเพื่อนและบุคคลผู้หนึ่งถึงกัน ถ้าเขาขัดข้องเรื่องการงานถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราช่วยทุกอย่างอันนี้ก็เป็นปัจจัยความรักความสามัคคี ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสว่าสมานตตา เมื่อเรามีการให้ซึ่งกันและกันอย่างหนึ่งมีวาจาเป็นที่รักอย่างหนึ่งการช่วยเหลือการงานด้วยแรงกายอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยแห่งความรัก ข้อที่สี่ท่านกล่าวว่าเราต้องเป็นคนไม่ถือตนไม่ถือตัว ที่มีตัวเสมอทำตนทำตัวเสมอกันกับเพื่อนนี่ก็เป็นปัจจัยของความรัก รวมความว่าความสามัคคีจะมีขึ้นได้จริงๆถ้าสามัคคีก็แต่พูดด้วยปากก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีแต่โทษคือพูดไม่จริง ถ้าจะทำให้จริงด้วยความสามัคคีแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าอันดับแรกต้องใช้สังหวัตถุสี่ประการตามที่กล่าวมา คือหนึ่งทานการให้ยื่นโยนสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สองปิยวาจาใช้วาจาเป็นที่รัก แล้วก็สามอัตถจริยาทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นคือช่วยเหลือการงาน ห้าสี่สมานัตตาไม่ถือตัวไม่ถือตน ธรรมะขององค์สมเด็จพระทศพลพระพุทธเจ้าคงท้าทายว่าถ้าบุคคลผู้ใดกลุ่มบุคคลใด ปฏิบัติได้อย่างนี้ความสามัคคีในกลุ่มคนนั้นจะไม่แตกสลายตัวจะเป็นปัจจัยเกิดความสุข แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าลืม ถึงแม้ว่าเราปฏิบัติความดีเพียงใดก็ตามทีความเร่าร้อนมันก็ยังเกิดกับเราเป็นของธรรมดา ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เกิดมานี่รับกรรมสองอย่างคำว่ากรรมหมายถึงการกระทำถ้าจะถามว่าใครทำก็ต้องตอบว่าเราทำถ้าในชาติก่อนเราเกิดมาแล้วทำความดีไว้บ้างทำความชั่วไว้บ้างเพราะแต่ละชาติของบุคคล เกิดมาแต่ละชาติไม่มีใครทำความดีอย่างเดียวหรือก็ไม่มีใครทำความชั่วอย่างเดียวเหมือนกัน ต้องมีทั้งความดีและความชั่วไอ้ผลของความดีเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข ผลของความชั่วเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ งั้นการที่คนเราทุกคนจะเกิดมานี่มีรูปร่างหน้าตามีอาการ32ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เป็นผลของความดีในชาติก่อน คือชาติก่อนเราเคยมีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วหรือว่ามีกรรมบท10มาแล้วก็กรรมบท10บริสุทธิ์มาแล้ว ศีลห้าก็ดีกรรมบท10ก็ดีเป็นปัจจัยบันดาลให้เราเกิดมาเป็นคนที่เรียกกันว่ามนุษย์ ถ้าเราไม่เคยมีศีลห้าครบถ้วนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้เลย จะต้องเริ่มต้นโดยการเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างวนเวียนกันอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ผลของความชั่วสลายตัวไปผลของความดีคือศีลห้าและกรรมบท10เมื่อเหลืออยู่เป็นปัจจัยเราเกิดเป็นคนอันนี้เราน่าจะภูมิใจ ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นคนเนี่ยเราสร้างความดีมาแล้วคือศีลห้าและกรรมบท10 และข้อที่สองคนที่เกิดมานี่จะมีข้าวกินจะมีผ้านุ่งผ้าห่มจะมีของใช้จะมีบ้านอยู่ มากหรือน้อยเล็กหรือใหญ่ก็ตามทีเป็นผลของทานการให้ เราเคยให้ทานมาแล้วเราจึงมีทรัพย์สมบัตินี่ผลของทานให้เรามีสมบัติ และก็รายการที่สามความเป็นผู้มีปัญญาปัญญาของคนเกิดมานี่ไม่เสมอกันที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่ากัมมังสเตวิภัชติ คนเกิดมาในโลกกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ที่กล่าวว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้มีความดีมีความจนมีความรวยมีฐานะมีความรู้ไม่สม่ำเสมอกัน เพราะว่าการทำกรรมมาไม่เสมอกันไอ้กรรมเป็นการกระทำ ทีนี้ความดีที่เราจะมีสติปัญญาได้เพราะอาศัยเคยอบรมธรรมเคยฝึกธรรมมาก่อน นี่เป็นว่าองค์สมเด็จพระชินวรทรงยืนยันว่าเราเกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยความดีเป็นเหตุ อาศัยความดีสำเร็จการในเป็นเหตุเป็นปัจจัย ฉะนั้นเมื่อบรรดาท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วก็เพิ่งทราบว่าเราเป็นคนได้เพราะความดี เรามีทรัพย์สินได้เพราะความดี เรามีปัญญาได้เพราะความดีนั่นความดีในชาติก่อน แต่ในขณะในชาติก่อนเราก็ไม่ทำแต่ความดีอย่างเดียวเราก็ทำความชั่วด้วย ความชั่วอย่างอื่นมีมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าเหตุของความชั่วใหญ่มีห้าอย่างที่เรียกว่าปัญจเวรคือศีลห้า ศีลห้านี่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติเราเป็นผู้เคร่งครัดในศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตาเวรมณี ข้อนี้จะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารเป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวว่าคนที่มีศีลห้าข้อที่หนึ่งบริสุทธิ์ เกิดมาเป็นคนครั้งหลังจะเป็นคนมีอายุยืนนาน ไม่ตายระหว่างท่ามกลางอายุอย่างหนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนน้อยรูปร่างหน้าตาสวย แต่ว่าถ้าเราเมื่อศีลข้อที่หนึ่งมามาก ก็จะกลายเป็นคนอายุเกิดมาก็เป็นคนอายุสั้นพลันตายบางท่านไม่ทันคลอดจากครรภ์มารดาก็ตาย บางท่านเกิดมาจากครรภ์มารดาไม่กี่วันก็ตาย บางคนพอเป็นเด็กเดินได้วิ่งได้ก็ตายบางคนพอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายบางคนเป็นคนวัยกลางคนก็ตาย ที่ตายไวก่อนอายุไขประเภทนี้เพราะมีโทษปาณาติบาตหนัก ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวว่าจงเว้นปาณาติบาตเสีย นั่นคือสิ่งข้อที่สอง ข้อที่สองถ้าว่าชาติไหนก็ตามถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสิ่งข้อที่สองคือไม่ลักไม่ขโมยไม่คดโกงของบุคคลใด องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าที่กล่าวว่าสีเลนะโภคสัมปทา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมาใหม่ในชาตินี้หรือชาติไหนก็ตามที จะเป็นคนมีทรัพย์สินเยือกเย็น หมายความมีทรัพย์สบายๆก็ได้กันหนึ่งไม่ทรัพย์จะไม่สลายตัวเพราะไฟไหม้ ทรัพย์จะไม่สลายตัวเพราะโจรลักทรัพย์จะไม่สลายตัวเพราะน้ำท่วม ทรัพย์จะไม่สลายตัวเพราะลมพัด รวมความว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่จะไม่มีโจรไม่มีขโมยไม่มีไฟไหม้สลายตัวไป บ้านจะใส่กุญแจหรือไม่ใส่กุญแจก็ไม่มีใครเข้ามาขโมย แต่ว่าสำหรับสิ่งข้อที่สองถ้าเราละเมิดเกิดมาบางแต่บางชาติเราก็รักษาได้บ้างรักษาไม่ได้บ้างดีบ้างชั่วบ้าง ตอนนี้ความชั่วที่เราทำไว้ด้วยแก่การคดกันโกงทรัพย์สินสมบัติของชาวบ้านการขโมยยื้อแย่งก็ดี ถ้าบังเอิญมันมีขึ้นมาแล้วก็ชาตินี้ทรัพย์สมบัติของเราอาจจะต้องบางโอกาส จะต้องสลายตัวเพราะไฟไหม้บ้างโจรลักบ้างน้ำท่วมเสียหายบ้างลมพัดสลายตัวไปบ้าง อันนี้เป็นความชั่วที่เราทำมา จะลืมว่าเราเกิดมาแต่ละชาติทำทั้งความดีและความชั่ว ประเดี๋ยวจะคิดว่าเข้ามาถึงพุทธศาสนาแล้วทำไมยังมีความเดือดร้อนไอ้ความเดือดร้อนและความสุขมันอยู่ที่เราทำเอง ไม่มีใครมายกยอปอปั้นให้ มาว่ากันถึงสิ่งข้อที่สาม ถ้าเราเคารพในสิ่งข้อที่สามไม่นอกใจสามีและภรรยา อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเกิดมาชาติหลังชาติมาชาติใดก็ตามที คนของเราที่อยู่ในปกครองจะอยู่ในวาดเป็นอย่างดีคือไม่ดื้อไม่ด้าน ถ้าบุคคลใดถ้าเคยละเมิดถึงข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจาร เมื่อผลนั้นสนองคนในวาดในผู้ในปกครองของเราจะดื้อจะด้านไม่อยู่ในวาดสร้างความลำบากลำคาญใจให้เกิดกับเรา ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จึงอย่าไปโทษชาวบ้านคือโทษเราเองว่ามันทำไม่ดีไว้ในการก่อน ศีลข้อที่สี่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัส ว่า มุสาวาทคำว่ามุสาวาทที่หาว่าเราประพฤติปฏิบัติได้มาในการก่อน สมเด็จพระชินวรทรงตรัสว่าชาตินี้ทั้งชาติ เราจะมีแต่ความสุขจากวาจาคือเลี้ยงตัวไว้ด้วยปากเฉยๆจะพูดอะไรก็ตามทีมีคนอยากจะฟังอยากจะเคารพอยากจะเชื่อถือ แต่ว่าถ้าเคยโกหกมดเท็จเข้ามาในชาติก่อนปากชาตินี้ก็หาดีไม่ได้พูดดีก็กลายเป็นชั่ว เอาตัวไม่รอดเพราะปาก และมาถึงข้อที่ห้าสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าใครรักษาได้คือไม่ละเมิด เกิดมาชาติใดก็ตามทีจะไม่เป็นโรคประสาทและจะไม่เป็นโรคบ้า ถ้าการโทษในการดื่มสุรามีไรมีอยู่สมเด็จพระบรมครูตรัสว่าบุคคลนั้นถ้าแรงไม่แรงเกินไปก็เป็นโรคประสาท ถ้าเมามากเกินไปก็เป็นโรคบ้านี่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา การเกิดมาแต่ละชาติบางคนบอกว่าพบศาสนาขององค์สมเด็จพระ ผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทำไมพระในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ช่วยให้มีความสุข ก็มีคนมาพูดให้ฟังบ่อยๆกฐินก็ทอดบวชก็สร้างศาลาก็สร้างประปาก็ทำสังฆทานก็ถวาย แต่ว่าทำไมจึงป่วยไข้ไม่สบายอยู่เสมอเจ็บไข้ได้ป่วยคือมีคนมาต่อว่า ก็เขาได้โปรดทราบว่าไอ้ความชั่วและความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มันปรากฏไม่ใช่คนอื่นเขาทำไม่ใช่พระศาสนาทำให้และความสุขและความทุกข์พระศาสนาก็หยิบยกออกไปไม่ได้เช่นเดียวกัน อีกองค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าขาตารูตถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอกให้จะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามเป็นเรื่องของท่านเหมือนกับแม่ครัว ที่ยกอาหารมาตั้งข้างหน้าเชิญให้รับทานถ้าเราไม่กินที่อย่างมันจะอิ่มได้ยังไง ข้อนี้มีประมาณชั้นใดพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้เมื่อเห็นว่าถ้าเราปฏิบัติความดีสี่ประการตามที่กล่าวมาข้างต้น คือหนึ่งการทานการให้เราก็ให้ สองปิยวาจาวาจาอ่อนหวานแล้วก็ทำแล้วก็พูด สาม อัตถจริยาการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเราก็ทำ สี่สมานัตตาการทำตนเสมอกันเราก็ทำอย่างนี้จะถือว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ ก็ต้องตอบว่าผลทั้งสี่ประการเป็นปัจจัยเกิดความสุข แต่ความทุกข์ที่มันอาจจะเกิดกับเราได้เช่นเดียวกันถ้ากรรมที่เป็นกุศลคือความชั่วชาติก่อนมาสนองใจเรา มันก็จะเกิดความเร่าร้อนหาความสุขไม่ได้อาจจะมีความทุกข์อยู่บ้างแทรกแซง หรือไม่เช่นนั้นเราไม่ทำความชั่วแต่คนบางคนมันชั่วของมันเอง อีกฝ่ายหนึ่งได้ดีทุกชาติอีกฝ่ายหนึ่งชั่วทุกชาติก็สามารถจะรบกวนให้เรามีความทุกข์ได้ ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากับพระเทวทัต องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคไม่เกิดมาทุกชาติไม่เคยทำความกระทบกระทั่งแก่เทวทัตสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าเกิดพบกันทุกชาติเมื่อไรเทวทัตกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น นั่นหมายความว่าเทวทัตสร้างความชั่วจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้ามาก่อน แต่ว่าองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาไม่เคยโต้ตอบ ท่านไปถึงชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าไปนิพพานพระเทวทัตไปอเวจีมหานรกเดินกันคนละทาง แต่อย่างอีกท่านหนึ่งที่กล่าวว่าท่านมีสังหวัตถุอย่างดีนั่นคือนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขามหาอุบาสิกานี่มีทั้งสังหวัตถุมีทั้งศีลมีทั้งธรรมดีมาก เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในด้านวัตถุมีความสำคัญขึ้นได้การเงินการทอง ขึ้นชื่อว่านางวิสาขาก็ดีอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ดีย่อมบำรุงพุทธศาสนาอย่างดีเลิศ ไม่อั้นในการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการบุญเรื่องการกุศล แต่ว่าท่านทั้งสองคนนี้ก็ถูกโทษหนักในการบางครั้ง อย่างนางวิสาขามหาบาสิกานี่ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปี พออายุได้16 ปีท่านก็แต่งงาน เมื่อแต่งงานไปแล้วในตระกูลของท่านเคารพพระพุทธศาสนา แต่ว่าตระกูลของสามีเคารพอเจลก พวกเดรัจฉีเคารพเป็นคนละศาสนา ท่านไปอยู่บ้านพ่อผัวไปอยู่กับสามีก็ต้องปฏิบัติบิดาของสามี บ้านนั้นเขาไม่เคารพพระ แต่ก็บังเอิญมีพระอยู่ไม่ไกลนักตอนเช้าเช้านางวิสาขาก็นำอาหารมาให้ถวายกษาไปให้กษาพ่อของสามีบริโภค แล้วก็ต้องยืนเฝ้าอยู่คอยปฏิบัติพ่อของสามี ก็พอดีพระท่านก็มายืนบิณฑบาตท่านก็มาแวะ ตามธรรมดาของพระเวลาบิณฑบาตย่อมไม่ใช้เสียง ขอด้วยอาการดุษฎีภาพ มายืนสักครู่หนึ่งเมื่อมีใครก็ไม่ใส่ท่านก็เดินเลยไป มายืนแบบนั้นพอวันที่สามบิดาของสามีเห็นพระเข้าแกก็แกล้งก้มหน้าก้มตากินข้าวเฉยๆ แล้วว่านางวิสาขาเห็นพระเข้าก็เลยยกมือไหว้บอกพระคุณเจ้าข้า นิมนต์พระคุณเจ้าไปโปรดบ้านอื่นพระเจ้าข้าที่บ้านนี้ไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขากินบุญเก่าเขากินของเก่า คำพูดเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นปัจจัยพ่อผัวโกรธจัด คำว่าของเก่าหมายถึงว่ากินอุจจาระแต่ความจริงนางวิสาขาต้องมีความหมายว่าการกินของเก่าว่าบ้านนี้จะเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาได้ เพราะอาศัยการให้ทานในการก่อน ตามที่องค์สมเด็จพระจินวรท่านทรงสอนไว้แต่ถ้าว่าพ่อผัวเป็นอันธพาล ได้หาเรื่องอันดับหาเรื่องภายกับนางวิสาขาหานางวิสาขาดูถูกดูหมิ่น ก็จัดการขับไล่นางวิสาขาออกให้กลับไปบ้าน นางวิสาขาเมื่อแต่งงานไปแล้วพ่อให้พราหมณ์ไปคนไปเป็นประธานให้เป็นตุลาการ เธอก็บอกว่ายังไปไม่ได้ถ้าฉันมีความผิดจริงฉันจะไป ถ้าฉันไม่มีความผิดจริงฉันไม่ไป ให้พระพราหมณ์ไปคนมาพิพากษาในที่สุด การพิพากษาก็พ่อผัวกลายเป็นคนผิด เมื่อพ่อผัวกลายเป็นคนผิดนางวิสาขาไม่ผิดเมื่อเธอเป็นฝ่ายถูกชนะความแล้วเธอก็จะกลับ ต้องถือว่าถ้าที่ใดเขาไม่ต้องการเราถ้าที่นั้นเรายังแสดงความบริสุทธิ์ไม่ได้เราจะยังไม่ไป ถ้าหากว่าเราชนะความถือว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราจะไปในที่สุดพ่อผัวก็ต้องอ้อนวอนขอให้อยู่ นางวิสาขาก็กล่าวว่าถ้าจะให้อยู่ก็ได้แต่ต่อที่ไปต้องอนุญาตให้พระมาบิณฑบาตจะมาฉันที่บ้านนี้มาเทศที่บ้านนี้ได้ พ่อผัวก็ยอมรับ นี่เป็นว่าการทำความดีในบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ว่าจะมีผลแต่ความสุขอย่างเดียว ไอ้กรรมที่เป็นอกุศลของเรามันมาให้ผลมันก็มีความทุกข์และไม่เช่นนั้นเมื่อเราดีเขาชั่วก็ทำให้เรามีความทุกข์เหมือนกัน ก็ขอเล่าเรื่องนี้ต่อไปสักหนึ่งเวลาที่6 นาที เป็นว่าเมื่อนางวิสาขาชนะเขาดีแล้วพ่ออนุญาตว่าจะอาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเมื่อไรก็ได้ ฉะนั้นนางวิสาขาจะได้แสดงให้บิดาของสามีทราบ ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันตสาวกก็ดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมมีปาฏิหาริย์พิเศษ เธอจึงได้จุดธูปไว้ในกลางแจ้งกล่าวคำอาราธนาองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์พร้อมด้วยพระอรหันต์500 รูปให้มาฉันที่บ้านในวันพรุ่งนี้ แต่ความจริงจากเมืองสาเกตกับที่เมืองเธออยู่นี่เดินทางหลายวันกว่าจะถึง ท่านพ่อผัวก็ถามว่าเธอพูดอะไร เธอก็บอกว่านิมนต์พระพุทธเจ้ากับบรรดาพระสาวก ท่านพ่อผัวก็ถามว่าเธอนั่งพูดคนเดียวอยู่ชานบ้านนี่พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน เขาก็เรียนว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองพาราณสี พ่อผัวก็ถามว่าเมืองพาราณสีกับที่นี่พูดกันได้ยินหรือ นางวิสาขาก็บอกว่าถ้าคนอื่นอาจจะไม่ได้ยิน แต่ว่าพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระสาวกที่เป็นอรหันต์ปริสมิทายานก็ดี หรืออรหันต์ ผู้ทรงอภิญญาหกก็ดีสามารถจะได้ยินได้ พ่อผัวก็ตั้งหน้าตั้งตาดู ว่าเธอถามว่าเธอนิมนต์มาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่ ฉะนั้นเขายังตั้งใจดูว่านางวิสาขานิมนต์พระนะพระจะมาหรือเปล่า แต่ข่าวนี้ปรากฏไปถึงบรรดาเจรกทั้งหลายเพราะวันรุ่งขึ้นตอนเช้า บรรดาเจรกทั้งหลายก็มาบ้านท่านมหาเศรษฐีเพราะเป็นบิดาของสามีนางวิสาขา บอกว่าวันนี้ถ้าพระสมณะโคดมกับพระสาวกมาอย่าไปหาไปเองขาดแล้วก็ห้ามกัน คือเขาเลยกักบริเวณไว้มาถึงเวลาองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพร้อมด้วยพระสงฆ์500 รูป ก็เหาะมาทางอากาศมาลงชานบ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นเหตุให้อัศจรรย์ เมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเข้าพักที่แล้วนางวิสาขา ยังบอกให้ไปตามพ่อผัวว่าเวลานี้มาไหว้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อคนใช้ไปบอกปรากฏว่าเจลกห้ามนางวิสาขาก็ไม่ว่า เมื่อสมาทานศีลถวายทานเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตอนจะเทศ นางวิสาขาก็ใช้คนให้ไปตามพ่อผัวอีกว่าคราวนี้พระพุทธเจ้าจะเทศต้องมาแน่เพราะแพ้คดีเขาไปแล้ว เพราะแพ้คดีนางวิสาขาอยู่ต้องปฏิบัติตาม บรรดาเจลกบอกว่าไปไม่ได้พ่อผัวก็บอกไม่ได้เราแพ้คดีเขาต้องตามใจเขา พ่อเจลกก็บอกว่าถ้าจะไปก็ได้แต่ต้องกั้นมากั้นม่าน7 ชั้นให้ฟังนอกชั้นที่7นางวิสาขาก็ตามใจ ใช้คนกั้นม่าน7 ชั้นพ่อผัวฟังในชั้นที่7อาศัยที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทราบอัธยาศัยว่าพ่อผัวของนางวิสาขาจะเป็นพระโสดาบันเพราะบุญในการก่อนดีอยู่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูจึงเทศให้ตรงกับอุปนิสัยความต้องการของพ่อผัวนางวิสาขา เมื่อฟังไปมีความชอบใจไปก็เปิดม่านขึ้นมาทีละชั้นละชั้นพระสุดเปิดม่านชั้นที่7ออกมากราบสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในตอนนั้นท่านก็ได้พระโสดาบันนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเรื่องนี้ยาวมาก ถ้าเทศไปก็ไม่จบ ในการนำข้อนี้มาเทศก็เพื่อจะทราบว่าหากว่าท่านผู้ใดปฏิบัติในสังหวัตถุทั้ง4ประการ เป็นปัจจัยความสุขเป็นปัจจัยความสามัคคีก็จริงแหละแต่ถ้าว่า ต้องเข้าใจในกฎของกรรมด้วยว่ากรรมังสัตเตวิภัจติกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ คนที่เกิดมาในโลกทุกคนมีหน้าตามีอาการ32เหมือนกันจะถือว่าดีเท่ากันเลวเท่ากันย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าคนใดมีความชั่วมากก็นิยมความเลวมากปฏิบัติความชั่วมากนิยมความเร่าร้อนมาก ถ้าบุคคลใดเกิดมามีความดีมากก็นิยมความสุขความสำราญมาก ฉะนั้นธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ถ้าบางคนใดที่มีความดีย่อมพอใจในความดี ถ้าคนใดที่มีความชั่วอยู่เช่นศัตรูขององค์สมเด็จพระบรมครูคือพระเทวทัตเขาก็ไม่พอใจชั้นใด ฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตนยินตนในสังหาวัตถุทั้งสี่ประการ จงเข้าใจว่าสังหาวัตถุสี่ประการนี้เป็นปัจจัยความสุขก็จริงแหละแต่ว่าไม่สามารถจะละเมิดกฎของกรรมได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคอมันก็ไม่ดี เทศนามาในเรื่องราวสังหาวัตถุทั้งสี่ประการก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงวิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านพึงประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจนทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาใน สังหาวัตถุทั้งสี่ประการก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้